เอาเบียร์
โดย
อืม สงสัยตอนท้องมากินเบียร์บ่แม่เนาะ <laughs> ตอนนี้อายุจักปีแล้ว
สิบเก้าปี
สิบเก้าปี
โดย
อืม ก็ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่ตอนนี้หรือว่าออกแล้ว
ออกแล้ว
เข้าห้องห้องใด
มสอง
มันห้องมสอง
โดย
<laughs> อืมผ่านมานี่ก็คือมีครอบครัวแล้วบ่
ยัง
ยังโสด
โดย
ยังบ่เคยมีครอบครัวจักเทื่อ
โดย
อืมแสดงว่าน้องเพิ่นยังเป็น สาวโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่าตอน เคยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยอยู่บ่
บ่เคย
ยังบ่เคยจักเทื่อ
โดย
อืม มีอ้ายเอื้อน้องคิง
มีหกคน
จะเป็นลูกผู้ที่เท่าไหร่
ผู้ที่ห้า
ผู้ที่ห้า
โดย
เกือบหล่าเนาะ <laughs> อืมผู้หญิงจักคนผู้ชายจักคน
ผู้หญิงสามคน ผู้ชายก็สามคน
แบ่งครึ่งเลย
โดย
อ๋อเห็นไหมนะ <laughs> เท่ากันเลย อ่าผู้ลางคนนี่สิมีหญิงหลายกว่าลางคนกับผู้ชายหลายกว่าอันนี้หารครึ่งเลยเนาะ โอ้เก่งเก่ง ทางเจ้านี่มื้อนี้นี่ออกมาเปิดใจบ่
โดย
เปิดใจหาคนคุยซื่อๆบ่หรือว่าหาคน support ครอบครัวเฮา หรือว่า อยากได้ผัว <laughs>
หาคนซัพพอร์ตครอบครัว
เออหาคน support ครอบครัว
โดย
อืม หาผัวนี่ท่านได้อยากได้บ่หรือว่าล่มกันเบิ่งก่อน
ลมกันเบิ่งก่อน
อืมก็แสดงว่าเริ่มอยากได้แล้วแต่ว่าอยากล่มเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
อืม อืมอืมอยู่ทางครอบครัวเจ้านี่เฮ็ดอาชีพหยังเป็นหลัก
อั่น รับจ้างเลี้ยงวัวเพิ่น
โอ้จักโตงัวที่รับจ้างเลี้ยง
สิบสามตัว
สิบสามโต อืมนาบ่ได้เฮ็ดบ่
บ่มีนา
อืม มันได้ปลูกอยู่บ่
บ่
อ่าคือคือยามแล้งแบบนี้เฮาไปเฮ็ดหยัง
มีแต่อีพ่อเพิ่นไปเลี้ยงวัว
อืมปล่อยบ่ได้บ่ยามแล้ง
มันรั้วสวนเขาเจ้า เขาเจ้าปลูกยาง
อ๋อทางนี้ปลูกยางหลายเนาะ
โดย
ปลูกยางปลูกอ้อย
โดย
แสดงว่าได้เลี้ยงตลอดทั้งปีเลยงัวน่ะ
แม่น
อืม เพิ่นเพิ่นจ้างเป็นเงินบ่หรือว่าจ้างงัวเอา
อยากได้เงินก็ได้ อยากได้งัวก็ได้
อ่า
แต่เราเอาข้าว
เออ อ่าๆตอนนี้อยู่ในเฮือนเจ้าอยู่กันจักคน
มีห้าคน
ห้าคน
โดย
อันชวนอ้ายผัวบ่
แม่น
อืม มันมีครอบมีครัวบ่แล้วยังจักคนยังบ่มีครอบครัว
ยังเราผู้เดียว
ยังเจ้าผู้เดียวน้องก็มีครอบครัวแล้ว
มีแล้ว
โอ้แสดงว่าคนโสดได้นี่เนาะ
<laughs>
<laughs> ปั่นมาขี้บ่เรือจังไดเนาะ <laughs> มันน่าสิบ่ปั่นมาขี้ดอกคนงามเกลี้ยงพลอยป่านนี้ <laughs> อ่าชวนแล่นแซวๆนี่น้องบ่หรือว่าหลาน
หลาน
เออ คนในเฮือนเบิด
บ่
เขามาหลินน้ำแน่
โดย
อืม พ่อแม่เพิ่นก็อายุหลายเติบแล้วเนาะ
แม่น
อืม และเปิดใจนี่มีสเปคตั้งไว้บ่
บ่มี
บ่มี
โดย
อืม ผ่านมานี่เคยก็เคยมีผู้บ่าวผู้แพ้วมาลมมาอยู่บ่
มี
เอ่อแต่แต่บ่ได้เปิดใจคุยกับเพิ่นหรือว่าบ่มัก
บ่มัก
บ่มักเนาะ
โดย
อืม เจ้ามักนี่คนอายุประมาณส่ำใด กะว่า
ก็อยากให้เพิ่นใหญ่กว่า
อยากให้เพิ่นอายุหลายกว่า
โดย
อืม อืมอืม และลาวไทยหรือว่าต่างประเทศ
คุยได้
<laughs> คุยได้ทางไหนกันเนาะ
โดย
อืม โดยโดยส่วนตัวนี่มักคนนิสัยแบบใด มักผู้บ่าวที่มีนิสัยแบบใด
ยังบ่รู้เลย คะแนนเพิ่นดีนำ
อืม อ่าอ่า ถามว่าเพิ่นสูบยานี่ก็รับได้อยู่บ่
ก็ได้
กินเหล้าได้จ้ะ
<laughs> ได้อยู่
<laughs> ได้เยอะเนาะ
โดย
อืมพอห้างนางใหม่ รับได้บ่
ก็ ก็อยากให้คุยก่อน
เออ พอห้างนางใหม่หรือว่าผู้บางคนก็มีลูกติดใหญ่เนาะผู้บ่าวเพิ่นมีอายุรุ่นใหญ่กว่าเฮานี่นะ
โดย
อืมกะว่าในใจนี่สิรับลูกเพิ่นได้อยู่บ่ นะ
ได้
ได้บ่
โดย
แต่ว่าหลักยิกลูกเพิ่นนำหลัง
<laughs>
เฮ้ยช่างเด้บ่เลยเนาะ <laughs> ยิกลูกเพิ่นนำหลังบ่ได้เลยเนาะ <laughs> ถามว่าเพิ่นมาขอมาแต่งนี่ เพิ่นชวนเมื่ออยู่เฮือนเพิ่น บ้านเพิ่นนี่เมื่อนำได้บ่หรือว่าต้องอยู่พี่อย่างเดียว
เมือได้
เมื่อได้เนาะ
โดย
อืม อ่าอ่า วันนี้ ยามแลงแบบนี้เนาะทางเจ้าเองนี่ไปเฮ็ดเวียกงานหยังซุมื้อชีวิตนี่
ขายเครื่อง
ขายเครื่อง
โดย
อืม ขายเครื่องประเภทแบบใด
ขายเครื่องพวก
ของกินบ่
พวกข้าวต้มขนม
อ๋อขายอยู่เฮือนบ่หรือว่าไปขายอยู่
บ่ เป็นลูกน้องเพิ่น
เออ เป็นลูกน้องห้านขายเครื่อง
โดย
อืม อืมอืมมื้อนี้นี่หยุด
แม่น
เออเพิ่นเพิ่นพักเพิ่นพักให้บ่หรือว่าเจ้าพักเอง
พักเอง
บ่สบายบ่หรือว่าแนวใด
โดย บ่สบายแหน่ก็ได้ไปผ่อนงวดรถ
เออดาวดาวรถจักรนี่บ่หรือว่ารถหยัง
ดาวน์รถจักร
ได้จักเดือนแล้ว
ได้แปดเดือน
ยังอีกจักเดือนอ่ะ
ยังสองปีปลายสองปีครึ่ง
ยังสองปีปลายเอาเว็บไทยบ่
เรียบร้อย
เออ อยู่เชียนโยพุ่นแล้วเนาะ
แม่น
อืม อืมๆก็เลยเจ้าเองมาหาเงินผ่อนรถ
แม่น
โอ้เก่งเนาะ ถือว่าเก่งแฮงเด้คนอายุช่ำนี้ ข้าออกโรงเรียนมานี่ได้จักปีแล้ว
ได้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะฮอดห้องมสองบ่จอกิน
แม่น
แสดงว่าอ่านได้เขียนเป็นเรียบร้อยเนาะ
โดย
ภาษาไทยก็อ่านได้
อ่านได้
โอ้ภาษาอังกฤษก็ได้อยู่บ่
บ่ได้
บ่ได้
โดย
<laughs> ได้แต่ปากเพิ่นเนาะ <laughs> ได้เบิ่งแต่ปากเพิ่นนี่แหล้วเนาะ <laughs> หักคำทักทายเล็กหน่อยเว้าได้อยู่บ่ Good morning I love you ประมาณนี้ได้บ่
<laughs> ได้อยู่
อืม แต่ให้เขียนนี่บางอันก็ได้บางอันก็บ่ได้เนาะ
แม่น
เพราะว่ามันเป็นคำทักทายเฮาจื้อเด้เนาะ
โดย
อ่า No bye bye ประมาณนี้นะ <laughs> อืมก็สิประมาณนี้แต่ก่อน อ่า เคยไปเที่ยวไปลิ่นไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนอยู่บ่ไป
ไปแต่เรือนหมู่
อ่า อ่าอ่าไปไกลชุดนี้ไปลิ่นบุญไกลชุดนี้ฮอดบ้านไหนสวรรค์ฮอดบ่
อืม <laughs> บ่เคยไป
ไอ้เวียงจันทน์เด้
อื้อ บ่เคย
เออ แสดงว่าไปไกลชุดก็แถวน้ำหมู่บ้านนี่แหละบ่
โดย
อืมอืมอืม เจ้านี่ถือว่าเป็นลูกชาวละบ่
เป็นคนกลาง
อ่าแสดงว่าน้องเจ้านี่เป็นผู้หญิงอีก
โดย
อืม อืมอืม บ่แม่นลูกชาวละเนาะลูกชาวกลาง แล้วก็มีเอื้ออีกเนาะ
แม่นโดย
อืม อืมอืม เพิ่นได้ครอบครัวบ่แล้วยังแต่เจ้าคนเดียว
โดย
<sighs> พ่อแม่ก็ถามอยู่บ่ ปันใดปันใดนางสิเอาผัวเพิ่นถามลองถามเพิ่นถามอยู่บ่
เพิ่นก็เคยถาม
อืม แต่เพิ่นบ่ซีเรียสปานใดเนาะเพิ่นมีลูกไผลูกเขยแน่แหละเนาะ
โดย
<laughs> เออ ในในใจนี่ก็คิดอยากไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยอยู่บ่
อยากไป
อยากไป
โดย
อืม เคยบอกกับพ่อแม่อยู่บ่
เคยตอนที่เพิ่นยังบ่ได้เป็นหยัง
เฮา อืม อ่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่สบาย
แม่บ่หรือพ่อ
แม่
อืมเพิ่นเป็นโรคหยัง
เพิ่นเป็นโรคหัวใจ
อืมแบบแบบเฮาเว้าแนวตกใจเดี๋ยวเพิ่นสิสั่นวับๆบ่
โดย
บ่ใช่ตกวาบสั่นยอกๆๆเลยเนาะ
<laughs> แม่น
อืม หากเบิ่งก็อย่าคือเราเป็นคนปกติอยู่เนาะ
โดย
หักแต่หัวใจเพิ่นนะบ่
แม่น กับเป็นคอกินเลือด
อืมพอกินเลือดนี่ เมื่อยเลยเนาะ
แม่น
อืม วันนี้เพิ่นก็บ่อยากให้ไปไกลปานใดเนาะ
โดย
เพิ่นเป็นห่วง
โดย
อืม บัตรสปอร์ตนี่ยังบ่มีนะบ่เคยเห็นเลยเนาะ
ยังบ่เคยเฮ็ด
อืมบุญช่วงเฮือมุกดาหารนี่ได้ไปอยู่บ่
อื้อ
บุญธาตุพนมได้จ้ะ
บ่เคย
เออแสดงว่าอยู่แต่เฮือนเนาะ ว่าแต่แถวน้ำมือใกล้นี่
โดย
อืม เออๆบัดนี้ อ้ายเอื้อยเพิ่นไปหาเงินหาคำแล้วเพิ่นก็ฝากมาให้ครอบครัวใช้อยู่บ่
มีแต่เอื้อยเพิ่นไป เพิ่นไปกรีดยาง
อืม อยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละ
อยู่ลาว
อยู่ลาวฮะนี่
โดย
อืม เพิ่นก็ได้เงินเดือนดีอยู่บ่กรีดยาง
บ่รู้นำเพิ่นเดะ
เดี๋ยวเพิ่นไปเป็นลูกน้องอีกเนาะบ่แม่นเพิ่นไปเป็นเจ้าของสวน
โดย แม่น เป็นลูกน้อง
อืมไปเป็นลูกน้องรับจ้าง
โดย
ทางเจ้านี่ตั้งแต่ออกโรงเรียนมาแล้วนี่ก็ทอแต่ไปเป็นลูกน้องห้างขายเครื่องนะบ่
โดย
อ่าแบบไปรับจ้างตัดอ้อยก้นมันนี่ยังบ่เคยไป
เคยไปตัดอ้อย
เออเมื่อยแห้งบ่
มันก็เมื่อยอยู่
<laughs> ตากแดดเนาะ
โดย
ใบมันก็บาดได้เนาะบาดอยู่บ่
แม่น
<laughs> ได้หลายชุดนี่ประมาณวันเท่าไหร่
มันเป็นมัด
เป็นมัด
โดย
มัดละบาทบ่หรือสองบาท
เดี๋ยวนี้ก็พันสามแล้ว จักคันเป็นเงินบาท
อืมเออมัดหนึ่งพันสามร้อยกีบ
โดย
อืมก็มัดหนึ่งมันมีจักลำ
สิบสองลำ
ก็แต่ว่าไผตัดไว้ได้ไว้เนาะอ้อยมันฉังลังอยู่
แม่น โดย
<laughs> นับเอานับเอาเลยติอืมอืมแต่ท่านอ้อยนี่โดนเติบบ่
ตามสวนใหญ่สวนน้อย
รายวัน
แม่น
อืมเฮาเมื่อยก็มื้อใดเมื่อยก็บ่ไป
โดย
อืมอืมอืมแล้วคือมื้อนี้เมื่อยเป็นโสดแล้วอยากออกมามีคู่บัดนี้
โดย
อ่าอยากมีคนมาคอยเคียงข้างเนาะคอยให้คำปรึกษา
โดย โดย
อืมทางเจ้าเองนี่ก็มีช่องทางติดต่ออยู่บ่
มี
ทางใด
มีเฟซกับ อั่น แอป
มีมี Facebook แล้วก็มีทางเบอร์ WhatsApp
โดย
อืมทาง ไลน์บ่ได้ตั้ง
บ่
อืมอืมเพิ่นก็มีทาง Facebook แล้วก็ทางเบอร์ WhatsApp เบอร์ WhatsApp นี่ก็อยู่ทางต่างประเทศเพิ่นก็สามารถโทรมาได้เนาะก็สะดวกอยู่
โดย
มีโทรศัพท์เป็นของตัวเอง
โดย
อืมแต่ว่าญาติกันกับน้องอะน้องลืมไปแล้วแล้ว <laughs> แล้วแหละอืมทางเจ้ามื้อนี้นี่บ่บ่สบายปานใดบ่
โดย
เป็นหยัง
ไข้หวัด
ไข้หวัด
โดย
อืมเจ็บคอปวดหัว ไปหาหมออยู่บ่
บ่
ซื้อยามากินเอาเอง
โดย
อืมว่าหลายคนช่วงนี้ไข้หลายหลายเนาะ
แม่น
อยู่ทางบ้านข่อยก็คือกันเด็กน้อยเด็กเน็กแหน่ยิ้มนอนอยู่หันแหละนักชิงชิงวันนี้ก็ออกมาเปิดใจหาคู่ชีวิต
อืม
ก่อนอื่นนี่ก็หาคนคุยไปซะก่อนเนาะ
โดย
แล้วก็พร้อมไปอยู่บ้านนะเพิ่นอีกอืมไปอยู่พุ่นที่บ่ให้คือทอดแม่บ่เนาะยังบ่เคยจากแม่ <laughs> บอนเจ้าไปเฮ็ดงานนี่ไกลจากแม่บ่หรือว่ามานอนเฮือนคือเก่า
เที่ยวมานอนเรือน
อืมแสดงว่าบ่ได้จากเนาะ
โดย
อืม แต่เกิดมานี่ยังบ่เคยจากแม่จักเทื่อ เนาะ
เคย เคยอยู่
อืมเคยไปเฮ็ดงานที่ไสจังได้จากแม่
เฮ็ดงานบ้าน
เฮ็ดงานบ้าน
โดย
อยู่ลาวนี่บ่
แม่น
เวียงจันทน์
บ่ แถวเขตไชยบุรี
เออ เดี๋ยวเขตไซบุรีต่อกันกับ ฝากนั่นก็เชิงนครพนมเนาะ
โดย
อืม ได้จักเดือน
ได้สองเดือน
มา
โดย
เจ้าบ่ไหวหรือเพิ่นไล่ออก
บ่ อั่น อีแม่เพิ่นโทรให้มา
เออ <laughs> อย่าว่าเจ้าบ่ไหวหรือเพิ่นไล่ออก <laughs> เป็นหยังเพิ่นคือโทรให้มา
เพิ่นคิดฮอดเพิ่นว่า
เออ เจ้าก็มาเจ้าก็
โดย
อืม มื้อนี้เอาออกมาเปิดใจนี่สมมุติเฮาเอาผัวอยู่ประเทศไทยสมมุติว่าแม่เฮาสิ ให้ไปได้บ่
ไปได้แบบเที่ยวเอา
เออดนๆก็มาจอบ
โดย
อืม เราเพิ่นจักว่าเฮามีครอบมีครัวแล้วเพิ่นก็สิหายห่วงไปแน่เนาะ
โดย
อันนี้เฮาไปแบบโสดๆเพิ่นก็เป็นห่วงเด้
โดย
เจ้าผัดงามในเกี้ยงอลอดนี่เขาจับไปขายแล้วเด้ก็คิดแล้วผู้เป็นแม่ก็ดิ <laughs> อันนี้เอาไปแบบมีผัวแน่เพิ่นก็สิไหว้คิดแน่ <coughs> วันนี้เฮามักเฮามักคนมีอายุหลายนี่ สมมุติเพิ่นโทรถามนู่นนี่นั่นโทรถามเรื่อย ภาษาบ้านเฮาสิเอิ้นว่าจู้จี้จุกจิกเนาะรับได้บ่แบบ
ก็บ่ปานใด
<laughs> บ่บ้านใดเนาะ
โดย
อ่า ก็บ่บ้านใดฮะอันที่จริงก็บ่แม่นเพิ่นจู้จี้จุกจิกได้ซะก็ว่า เพิ่นห่วงเฮาเด้ <laughs> อ้าวเพิ่นมีอายุหลายกว่าเฮาเนาะเพิ่นเพิ่นได้
โดย
เมียน้อยสมมุติว่านะเมียยังหนุ่มอะนะ
โดย
เออเพิ่นก็สิห่วงแหน่จักหน่อยเพราะว่าย้านผู้บ่าวซ้ำ ซ้ำกันกับเจ้านี่มักเจ้าประมาณนี้นะ เออก็สิประมาณนั้นแหละคนเพิ่นมีอายุหลายเพิ่นห่วง
โดย
อืม เจ้าส่วนส่วนเจ้าเองนี่เป็นคนใจร้อนบ่หรือว่าใจเย็น
ใจร้อน
ใจร้อนเนาะ
โดย
อืม เป็นคนใจร้อน คือว่าเบิ่งคือโชคจิใจเย็น <laughs> เวเวลาเจ้าเงาะหรือว่างอแงเจ้าแสดงอาการออกแบบใด เงียบบ่หรือว่าเว้าด่าโพงเพง
ด่า
อาละวาดเลยเนาะ
โดย
เออ บ่แม่นแบบชบงึมค่ะเล่นๆค่ะบ่นอนน่ะบ่แม่นเนาะเออ <laughs> โพงเพลงเลย
โดย
ทำบันให้ยาอะไรก็ไหว้ดอกบ่
แม่น
อืมหาปากน้ำมูเฉยบัดนี้
หาเว้านำหมู่
<laughs> ทั้งทีตัวเองให้หมู่มันไปหาปากน้ำมูเอง
โดย
โอ้จะเป็นคนนิสัยแบบนั้นด้วยนะ <laughs> แต่วันนี้สมมติผัวนี่อยากได้คนนิสัยแบบไหนใจร้อนบ่หรือใจเย็นบัด
อยากได้ใจเย็นกว่าเรา
อยากได้ใจเย็น
โดย
ถ้าว่าร้อนกับร้อนนี่มันจะอันตรายเลยเนาะ
โดย
อืม อยากได้ใจเย็นกว่าทุกคนเลย <laughs> อยากได้ใจเย็นอยากได้เอาใจเลยเนาะ
โดย
อืมคนใจร้อนนี่จะมักคนเอาใจแล้ว เลย คือทางครอบครัวเจ้านี่มีมีภายในแบกหาบภาระซอยเจ้านอกจากเจ้าก็พอแล้ว
มีเอื้อยผู้หนึ่ง
มีเอ้ยผู้หนึ่ง
โดย
อืม อืมอืม ก็พอได้ส่งเงินครอบครัวซอยกันเนาะ
โดย
อ่า หากอยู่เฮือนเฮานี่บ่ได้มีภาระหยังนอกจากผ่อนรถอันเดียวเนาะ
มี มี
มีเฮ็ดหยัง
ช่วยอ้ายเพิ่นติดคุก
อ้ายติดคุก
โดย กับพี่นางสองคน
อืม กับพี่นาง
โดย
ผัวกับเมีย
แม่น
อืม ติดได้จักปีแล้ว
สองปี
สองปี ทั้งเบิดจักปีค่ะ
ห้าปี
อืมแสดงว่าใกล้ใกล้สิได้ออกอยู่เนาะ
โดย
สองปีหาก็ได้สองปีแต่ละเดือนต้องได้ส่งเงินให้เพิ่น
โดย
อืมเพิ่นมีลูกอยู่บ่เลย
มีลูกสองคน
อยู่นำเพื่อนเจ้านี่แหละ
โดย
อืม อืมอืมพี่นางกับคนบ้านนี่บ่
แม่น บ้านเดียวกัน
พ่อแม่เพิ่นก็ส่งเงินนำคือกัน
โดย
อืม สองคนเนาะคนผู้เดียวยังว่าสิ ยืนนำสองสามแสนก็พอได้ซื้อกินเนาะอันนี้มันสองคน
โดย
ได้ฝากไปให้เพิ่นอยู่บ่
ฝากทุกเดือน
ฝากทุกเดือน
โดย
อืมฝากประเภทแบบใด
ข้าวกับเงินกับแนวกิน
อ่าข้าวกับเงินกับแนวกิน
โดย
อาหารแห้งแน่เนาะ
แม่น
อืม ได้ไปยามเพิ่นอยู่บ่
ไป
อืมเพิ่นก็ให้ใช่บ่
ให้
<laughs> เจ้าก็ให้ใช่เพิ่นคือกัน
โดย
ได้ไปจักเทื่อแล้วจ้ะ
สามสี่เทื่อแหละ
อ่า ไปเวลาไปเห็นเพิ่นทวีตรู้สึกแบบใด
อีตน
อีตนเนาะ
โดย
อืมยามเบิดสองคนบ่เวลาไปยาม
แม่น เลี้ยงเบิดสอง
อืม ผัวกับเมียเพิ่นก็เวลาเฮาไปยามนี่เพิ่นก็ให้ใส่กันกอดกันอยู่บ่
แม่น โดย
อ่า อ่า อันขอโทษเด้อที่ถามแบบเพิ่นติดคดีหยังเพิ่นยังถือคุก
คดียา
อืม เพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่บ่หรือว่าอายุหลายเติบแล้ว
สามสิบปลายแล้ว
สามสิบปลายปี
โดย
อืม ลูกเพิ่นจักปีแล้วลูกเพิ่น
ผู้หนึ่งสิบปี ผู้หนึ่งสิบสามปี
โอ้